สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็ห่างหายกันไปค่อนข้างที่จะนานอยู่พอสมควรเลยนะครับผมถึง3วันเลยนั่นเองนะครับผมเนาะไม่รู้ว่าท่านผู้ชมคิดถึงผมหรือเปล่านะครับผมแต่ว่า ผมเนี่ยคิดถึงท่านผู้ชมมากๆนะครับผมคิดถึงจริงๆนะไม่ได้โม้นะครับผมนะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมในส่วนของวันนี้นะครับผมเราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมนะครับในเซิร์ฟไทยด้วยแล้วก็ในเซิร์ฟนอกด้วยนั่นเองนะครับผมก็ไม่เชิงในเซิร์ฟนอกหรอกนะครับผมแต่ว่า ก็เป็นข่าวสารล่วงหน้านะครับผมเกี่ยวกับตู้ Diamond Royale ใหม่ที่ผมได้โพสต์ลงในชุมชนไปเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับผมก็เป็น ชุดเซ็ตค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครสังเกตเนี่ยพื้นหลังมันเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับตอนกิจกรรมคาบุกินะครับผมถ้าหากใครจำได้นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับผมจะเป็นในส่วนของกิจกรรมนะครับผมการกลับมาของ ฟามาสอีโว นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นปืนที่ผมค่อนข้างที่จะอยากได้มากๆเลยนะครับผมแล้วก็แบบ มันอยากได้อะคือมันตอนมันมาแล้วผมไม่มีตังค์ไงตอนนั้นอะ <laughs> นะครับก็นั่นแหละผมก็รอมันกลับมาเหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นการกลับมาในเซิร์ฟไต้หวันนะครับผมเป็นกิจกรรมลักษณะประมาณไหนก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันด้วยนะครับผมเนาะก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมตอนนี้ก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับผมในเซิร์ฟไทยนะฮะผมก็ มีเป็นกิจกรรมนี้นะครับผมเป็น หมีคลั่งนะครับผมระห่ำเมืองนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นชุด Empress Bear นะครับผมเป็นชุดที่เคยเข้ามาในกิจกรรม AirPlay นั่นเองนะครับผมเป็นกิจกรรม AirPlay เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ได้เอาเข้ามาเป็นกิจกรรมของทาง Free Fire เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็เป็นการไต่ขั้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมเนาะของพวกนี้ผมก็น่าจะ มีหมดแล้วแหละนะครับผมแต่ก็เดี๋ยวลองเล่นให้ดูแบบไวๆแล้วกันนะฮะ ก็น่าจะปลดล็อกแบบว่าปลดล็อกไปทีละขั้นนะครับผมทีละขั้นเนาะ ประมาณนี้เลยนะฮะนี่อย่างนี้เลยนะฮะ ปลดล็อกไปเรื่อยๆนะฮะ ของผมก็มีหมดแล้วแหละจริงๆนะฮะ ก็เดี๋ยวปลดล็อกไปอันสุดท้ายเลยนะครับผมเป็นครั้งละ399เพชรนั่นเองโอ้โหโนโทรามีแล้วนะฮะ โอ้โหตัวนี้ก็มีแล้วนะฮะ <laughs> โอ้ยเกลือจัด มันก็จะมีลูกปืนบอกนะครับผมว่าเราสามารถยิงได้อีกกี่ครั้งนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยของอย่างอื่นก็มีเป็นพวกไอซ์วอลเนาะที่น่าสนใจนะครับผมอย่างอื่นก็ค่อนข้างที่จะเฉยๆนะครับผมน่าจะเป็นของแจกฟรีซะส่วนใหญ่นะฮะ แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของตัวละครใหม่มาด้วยนะครับผมซึ่งตัวละครนี้นะครับผมจะบอกประวัติความเป็นมาของมันก่อน นะครับผมก็คือตัวละครที่ชื่อว่ามาอ่านว่าใจหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมใจมันก็จะแบบดูไทยไปหน่อยปะ นะครับผมนะก็เป็นตัวละครที่ออกแบบโดยเซิร์ฟเวอร์อินเดียนะครับผมเป็นตัวละครที่น่าจะเป็นแบบว่า brand ambassador ของเซิร์ฟเวอร์อินเดียนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละคร โจต้าเนี่ยก็เป็นของตัวเซิร์ฟเวอร์ อินโดนะครับผมแล้วก็ตัวดีเจอโลกเนี่ยเป็นของเซิร์ฟเวอร์บราซิลนะครับผมก็แตกต่างกันออกไปแล้วก็ตัวละครกล้าเนี่ยก็เป็นของเซิร์ฟเวอร์ไทยนั่นเองนะครับผมมันก็จะแตกต่างกันไปประมาณนี้แหละภายในตู้นะครับผมก็จะมีเป็นเซตตัวละครใหม่ให้เลยนะครับผมมีทั้งตัวแล้วก็ชุดด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จริงๆเนี่ยผมอยากได้เป็นในส่วนของตัวการ์ดสุ่มตัวละครเลเวล8มากกว่านะฮะ มาเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยนะครับผมว่าผมจะได้หรือเปล่าเนาะมา2ครั้งไปแล้วครับผมออกเป็นโอ้โหพาโลมาเอามาทำไมครับเนี่ย เรียบร้อยโอ้ไม่ได้เรียบร้อยอีกที โอ้ให้ตายสิ <laughs> ออกมา3แพ็คนะครับผมไม่ได้อะไรเลยนะฮะ โอ้เกลืออยู่พอสมควรนะครับผมเนี่ยตู้นี้ ตัวละครใหม่ไม่ออกเลยครับผมการ์ดตัวละครก็ไม่ออกนะฮะ จัดไป ตัวละครใหม่ออกแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าผมอยากได้เป็นการ์ดมากกว่านะฮะโอ้โหสมพรปากเลยครับผมนะ <laughs> อะไรครับเนี่ยอะไรมันจะดวงดีอะไรครับเนี่ยดวงดีอะไรครับประมาณนี้ครับเนี่ยพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> โลกเลยนะครับผมดีใจจนโลกเลยนะฮะแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของกล่องสุ่มมาใหม่ด้วยนะครับผมเป็นกล่องสุ่มไอซ์วอลนั่นเองนะครับผมที่เราเคยบอกว่ามันจะมาในกล่องสุ่มมันก็มาจริงๆนะครับผมนะแล้วก็ท่าทางตัวนี้น่าจะสลับกับกล่องนี้ด้วยนะฮะก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันก่อนเลยนะครับผมนะไอซ์วอลจัดไป ปึ๊บไม่ได้นะครับผม2กล่องไม่น่าได้นะต้อง10กล่องเลยเปิดไป เปิดไป ใช้เท่าไหร่ครับเนี่ยแรก มันก็ใช้โทเค็นเหมือนกันเนาะอันนี้มันก็ใช้โทเค็นเดียวกันเลยนะครับผมทั้งตู้ทั้งทุกตู้เลยนะครับสำหรับตู้จราชนนั่นเอง นะครับก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันไปเลยนะครับผมวันนี้เราจะมาเอา2อย่างนะครับผมไปในส่วนของตัว Ice Wall แล้วก็ตัวท่าทางโปรยเงินนั่นเองนะฮะเอ้า Ice Wall มาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปแลกในส่วนของตัวไอ้นี่ตัวอะไรวะไอ้ท่าทางนะฮะท่าทางมาแลกได้หรือเปล่า ท่าทางตัวนี้40อันนะครับผมตอนนี้มี60อันนั่นเองนะฮะ จัดไปนะครับผมตอนนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เราได้อะไรกันไปบ้างนะครับผมก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวสารกันนั่นเองนะฮะ เป็นในส่วนของแพ็กเกจนะครับผมแพ็กเกจก็เป็นตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครใจตัวนี้เลยนะครับผมนะนี่เลยนะครับผมนะสุดยอดไปเลยจัดไป แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวการ์ดเราก็ได้มาแล้วนะครับผมแล้วก็ ตัวเซตนะครับผม Empress Band นั่นเองนะฮะใช่ป่ะหรือว่ามันต้องกดรับในจดหมายเหรอ น่าจะใช่นะฮะ อ้าวไม่ใช่เหรอมันยังไม่เข้าเหรอหรือมันเข้าเลยท่านผู้ชมมันน่าจะเข้าไปชุดให้เลยนะครับผมนะ หรือเปล่า มันน่าจะต้องกดรับเอานะครับผมน่าจะต้องออกกดเข้าใหม่นะครับผมก็ค่อยมาจัดการกันละกันนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรา ไปเอ้ยเราลืมนี่หว่าเราลืมรีวิวในส่วนของ Ice Wall ได้ไงเนี่ยโอ้โหตายสิ แล้วก็ท่าทางใหม่ด้วยนะครับผมท่าทางใหม่ก็จะเป็นท่าทางโปรยเงินเลยนะครับผมเป็นเซตทรชนคนปล้นโลกเช่นเดียวกันนะครับผมนะเดี๋ยว แป๊บนึง อ่ะตัวนี้นะครับผมนะ นี่เป็นพร้อมเปย์นะครับผมถึงพี่ไม่มีพร้อมเพย์พี่ก็พร้อมเปย์นะครับน้องนี่เป็นไงคุณจัดประหลัดบอกนะฮะอ้าวผมเลยลืมให้ดูอีกแล้วโอ้ย จัดไปนะครับผมเป็น Ice Wall นะครับผม Ice Wall อยู่ไหนเอ่ย Ice Wall อยู่ไหนเอ่ยเป็นตัวนี้เลยนะครับผมเวลาถือก็จะเป็นประมาณนี้เลยเป็นลูกแดงๆเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็นลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมนะค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่พอสมควรเลยโอเคเราเสียเวลากันมามากพอแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัว Diamond Royale ใหม่กันบ้างดีกว่านะครับผมก็จะมีหลุดนะครับผมเป็นแบนเนอร์หน้าตู้ตัวนี้ออกมานั่นเองนะครับผมลักษณะพื้นหลังเนี่ยก็จะคล้ายกับกิจกรรมคาบุกินะครับผมไม่คล้ายหรอกมันเหมือนเลยคือมันเป็นรูปเดียวกันเลยนะครับผมนะ <laughs> แล้วก็รูปคนก็จะเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรูปหน้าตู้นะครับผมนะก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูในส่วนของแบบว่าชุดเต็มๆกันบ้างดีกว่านะครับผมว่ามันจะเท่สักแค่ไหนเวลาแบบเป็นเซตจริงๆนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับผมไปดูกันเลยครับผม และนี่ก็จะเป็นท่าเปิดตัวของท่านี้เลยนั่นเองนะครับผมนั่นนี่เป็นไงเป็นโอนินะครับผมโอนิอะไรเนี่ยไทจิยะนะครับผมไทจิยะหรืออะไรสักอย่างนะครับผมเนาะ ก็เขาบอกว่าโอนินี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับยักษ์หรือเปล่านะครับผมแต่ผมมองว่ามันออกแนวชนเผ่ายักษ์อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมเนาะแล้วก็จะแยกได้ทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันนะครับผมจะมีเป็นสีหน้าด้วยนะครับผมนะแยกเป็น ทรงผมนะครับผมสีหน้าเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านั่นเองนะครับผมเนาะจะไม่มีหน้ากากให้นะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเฟี้ยวมากๆเลยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเสื้อนะครับผมจะมีเอฟเฟกต์เป็นเหมือนไฟดวงวิญญาณเนี่ยออกมาจากเสื้อด้วยนะครับผมทั้ง4วงเลยนั่นเองกางเกงก็จะคล้ายๆกับตัวยากุซ่าเลยนะครับผมกางเกงแบบว่าไม่ได้ลงไปเยอะมากนะครับผมอันนี้จะเป็นทรงผมนะครับผมประมาณนี้เลย นี่อันนี้จะเป็นสีหน้านะครับผมสีหน้าก็ค่อนข้างที่จะแบบดูฮาโลวีนหลอนๆหน่อยนะครับผมนะออกแนวแบบชนเผ่านะครับผมนะ ก็ค่อนข้างที่จะถือว่าสักประมาณ 8.5 เต็ม 10 ละกันนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็น Diamond Royale ถัดไปจริงๆหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็สักประมาณสัก 80% ไปประมาณเนี้ยนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมและนั่นก็จะเป็นในส่วนของตู้ Diamond Royale ใหม่นะครับผมที่ข่าวสารหลุดออกมาว่าแบบนั้นนะครับผมคาดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นประมาณสัก 80% นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ผมลืมพูดถึงกิจกรรมตัวนี้ไปเลยท่านผู้ชมเป็นกิจกรรม ที่มันเติมรับนะครับผมเป็นกิจกรรมเติมเพชรนะครับผมเป็นตัวนี้เลยนะครับผมเป็นตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นผ้าโพกหัวอันใหม่นะครับผมเป็นสีน้ำตาลนะครับผมอันเก่า อะไรล่ะอันเก่านะครับผมมันจะเป็นสีออกขาวๆนะครับผมแต่ผมจะเปิดให้ดูด้วยนะฮะแล้วก็จะมีเป็นมีดตัวนี้ด้วยนะครับผมเป็นมีด Underworld Crew นะครับผมเป็น คือมันมาพร้อมกับไอตัวตู้อีโวอันเก่านะครับผมแต่ว่า GM เขาเพิ่งปรับเอาเข้ามานั่นเองนะครับผมในส่วนของคาตานะก็น่าจะแบบนี้ด้วยกันเหมือนกันนะครับผมคาตานะเนี่ยก็ น่าจะ น่าจะเข้ามา ช่วงท้ายๆของตู้ EVO หรือไม่ก็แบบว่า หลังๆตู้ EVO ไปเลยนะครับผมอันนี้ก็จะมาคู่กันนะครับผมกับตู้ EVO อันเก่าที่เป็นฮิปฮอปนั่นเองมีตัวนี้สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับผมแต่ผมก็ยังไม่ได้เติมเหมือนกันนะครับผมนะก็เดี๋ยวต่อไปนะครับท่านผู้ชมเราจะไปดูในส่วนของกิจกรรม ฟาร์มัส EVO กันไม่ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราว้าไปอีกเซิร์ฟกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเซิร์ฟเวอร์ที่มีกิจกรรมเกี่ยวกับตัว ฟาร์มัส EVO เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไม่เป็นเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูในส่วนของกิจกรรมกันเลยดีกว่านะฮะก็คือกดตรงนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าลักษณะหน้าตากิจกรรมจะเป็นแบบไหนนะครับผมก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นกิจกรรม ถ้าหากใครจำได้นะครับผมเกี่ยวกับกิจกรรมเจ้าตัวปอลิงนะครับผมมันคือเป็นกิจกรรมลักษณะเดียวกันเลยก็คือจะเป็นกิจกรรมวาดรูปนั่นเองนะครับผมวาดรูปแล้วก็ลุ้นรับนะครับผมลุ้นรับเป็นตัว skin ถาวรแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวโทเค็นด้วยนั่นเองนะครับผมลักษณะโทเค็นก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งผมก็ได้ลองสุ่มฟรีไป1ครั้งนะครับผมก็ได้เป็น2อันนะครับผมซึ่งมันใช้ทั้งหมดเนี่ยมันก็แล้วแต่สีออกไปนะครับผมแต่ว่าสีที่ฮอตที่สุดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสีฟ้านะครับผมก็จะใช้ทั้งหมด140 อันเลยนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่ามันก็ใช้เยอะนะครับผมแต่ว่ามันก็สุ่มได้เยอะอยู่เหมือนกันนะน้อยสุด1อันมากสุดถึง50อันเลยนั่นเองนะครับผมนะท่านผู้ชมถ้าดวงดีก็คือได้แบบได้ถาวรเลยนั่นเอง นะครับผมก็คือ skin ปืนพวกเนี้ยนะครับผมเซิร์ฟไทยผมจำไม่ได้ว่ามันเอากลับมารอบ2รอบ3หรือเปล่านะครับผมแต่ว่า ผมค่อนข้างที่จะอยากได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยนะครับผมก็คือฟาร์มัส EVO ตัวนี้นะครับผมมันมาพร้อมกับตู้ EVO ที่เป็นตัว ที่เป็นคล้ายๆกับ อะไรวะคล้ายๆกับแมงมุมนะครับผมเป็นเซตคล้ายๆกับแมงมุมนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีรองเท้าที่มีแบบมีไฟออกมาด้วยนะครับผมตอนนั้นก็ฮิตทำ bug กันที่เป็นรองเท้าไฟกันฮือฮากันมากๆเลยนะครับผมเป็น bug ที่ค่อนข้างที่จะฮือฮามากๆในตอนนั้นเลยนะครับผมลักษณะกิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะอันนี้ผมก็เป็นประวัติของผมนะครับผมก็ได้มา2อันนะครับผมก็ไม่สามารถแลกอะไรได้นะครับผมแต่ว่า ถ้าเซิร์ฟไทยนะครับผมเอากลับมาแล้วก็มีโอกาสที่จะได้สุ่มเนี่ยผมค่อนข้างที่จะ อยากที่จะเหมาเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า MP40 ผมก็MP40 ผมไม่ได้เหมาแต่ว่าผมเหมาลูกซอง EVO ไปนะครับผมแล้วก็ ผมจะเหมาตัวนี้ด้วยนะครับผมถ้ามันกลับมานั่นเองนะครับผมก็จำคำผมไว้นะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปพูดถึงกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่ ฝากมาจาก GM นะครับผม GM เขาฝากมาประชาสัมพันธ์นะครับผมก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงกันและกันนะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปเซิร์ฟไทยกันดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผมผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมาเซิร์ฟไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็กิจกรรมที่ GM ฝากมาประชาสัมพันธ์นะครับผมก็เป็นเกี่ยวกับ เป็นการโหวตนะครับผมโหวตให้ Free Fire เนี่ยเป็นอะไรเนี่ย ได้รับเลือกนะครับผมเข้าชิงรางวัล eSport Mobile Game of the Year นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวลิงก์โหวตเนี่ยผมจะทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะครับผมเข้าไปแล้วก็เลือกฝั่งซ้ายสุดนะครับผมที่เป็นคำว่าอะไร นั่นแหละนะครับผมอันซ้ายสุดนะครับผมแล้วก็กดตามผมเลยนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาหาเกม Free Fire นะครับผมแล้วก็กดโหวตนะครับผมแล้วก็จะมีให้ใส่ชื่อแล้วก็อีเมลนั่นเองนะครับผมแล้วก็กด คุณจะรับแจ้งเตือนอะไรหรือไม่นะครับผมก็ถ้าคุณไม่ต้องการรับแจ้งเตือนคุณก็ไม่ต้องกดกดว่าไม่ไปนะครับผมกดว่าไม่ไม่ไม่ไปนะครับผมเหมือนผมเลยแล้วก็กดส่งโหวตเลยนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับการโหวตนะครับผมที่ GM ฝากมาให้ไปช่วยกันโหวตด้วยนะครับผมนะ <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีจดหมายเด้งเข้ามานะครับผมเกี่ยวกับเซต Empress Bear นะครับผมก็เป็นเซตนี้เลย นะครับผมก็ได้รับมาประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็ถือว่ามันก็เป็นชุดที่น่ารักนะครับผมสำหรับตัวรองเท้าในชุดนี้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลย นะครับก็เดี๋ยวเรา ปิดคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมวันนี้ก็มาประมาณนี้และกันหากใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มา AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมจะเป็นคลิปอะไรก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมบ๊ายบายจุกรู